สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
何か届いているようだが。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็อยู่เกม My Hero Ultra Impact นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์ความสามารถของการ์ดใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาทั้งหมดในวันนี้นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย stat ทุกอย่างนะครับมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตข้อมูลรายละเอียดยิบย่อยต่างๆ ให้เพื่อนๆกันด้วยครับ ก็สำหรับข่าวแรกนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ก็คือนี่เลยครับ New Game Mode นะครับสำหรับเกม My Hero ของเราเนี่ยต้องบอกว่ากำลังจะมีโหมดใหม่แล้วเพื่อนๆ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันก็ยังไม่มีหลุดออกมานะครับ มันมีหลุดออกมาเพียงแค่แบนเนอร์นี้เท่านั้นนะ แต่ว่าวันที่อีเวนต์นี้จะมาเนี่ยมันออกมาแล้วเพื่อนๆ มันจะมาในวันที่ 9 เดือน 5 นะครับ แล้วก็อยู่ประมาณครึ่งเดือนเลยนะ คือจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 25 เดือน 5 เลยครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเกม My Hero เนี่ยบอกเลยว่าปัจจุบันครับถือว่ามันค่อนข้างขาดคอนเทนต์นะ เพราะตอนนี้มันก็วน loop นะครับ จะมีอีเวนต์สลับกันนะครับ เดือนหนึ่ง2อีเวนต์ แล้วก็ PVP กับหอคอย VE Tower เท่านั้นนะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ มีโหมดใหม่ให้เราได้เล่นเพิ่มกันด้วยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของการ์ดที่อัปเดตเข้ามานะสำหรับร้านค้ากาชานะครับ ตอนนี้เขาก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆ จากเดิมนะครับมันจะมีเพียงแค่ตัวละครกับการ์ด memory ให้เราแลกใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันมีเศษตัวละครระดับ SR นะครับ แล้วก็การ์ดระดับ SR รวมไปถึงเศษดาวนะครับ แล้วก็เงินให้เราแลกเพิ่มเติมได้แล้วด้วยนะครับ ก็มาครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชาใหม่เลยดีกว่าครับ Clash of A/B Challenge from the Class President Recruit นะครับ ก็สำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับ จะมีการ์ดใหม่มาทั้งหมด 3 ใบ เอ้ยไม่ใช่ 3 ดิ 4 ใบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร 2 ใบนะครับ แล้วก็ Memory 2 ใบนะสำหรับความสามารถตัวละคร UR นะครับ อีดะคุงเนี่ยทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับท่า plus ultra move ของอีดะคุงนะครับ จะสามารถโจมตีนะครับด้วยความแรงถึง 700%ให้กับศัตรู1เป้าหมายนะครับ ซึ่งโจมตีแรงขนาดนี้นะครับ แน่นอนมันก็มีข้อเสียติดพ่วงมาด้วยนิดนึงนะ คืออีดะคุงเนี่ยจะโดนลด speed ตัวเองนะครับ 30%นานถึง 3 turn เลยครับ แต่ยังไม่จบครับ ถ้าเกิดอีดะคุงนะครับไม่ติด speed down หรือว่าไม่โดนลด speed อยู่นะครับ เขาจะสามารถลด Action Skill ลง 2 turn ได้ด้วยนะ ต่อมานะครับ Action Skill skill แรกนะครับ จะสามารถโจมตี 300%นะครับ ใส่ศัตรู1เป้าหมาย แล้วก็สามารถเพิ่ม speed ตัวเอง 30%นาน 3 turn นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง 10%นาน 2 turn ด้วยครับ ก็สำหรับท่านี้นะครับ cooldown ถือว่าน้อยมากเพื่อนๆ เพียงแค่ 3 turn เท่านั้นนะ แต่ว่าไอ้ท่าเจ้าปัญหาเนี่ยคือท่านี้เพื่อนๆ Overtalk นะครับสำหรับท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่า buff นะครับอย่างที่ผมคาดไปเลยเพื่อนๆอีดาคุงเนี่ยมันจะต้องมีท่า buff นะครับ1ท่านะแต่ว่าความสามารถเนี่ยโอ้โหบอกเลยอลังการกว่าที่ผมคิดไว้เยอะครับเพราะว่าอีดาคุงนะครับเขาจะสามารถมอบความสามารถโจมตี2ครั้งนะครับให้กับสมาชิกฝ่ายเราทุกคนนะครับนานถึง3 turn นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดอีดาคุงเนี่ยมีผลของ buff speed อยู่นะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของสมาชิกพวกพ้องนะครับยกเว้นตัวเขาเองนะ 20% นาน 3 turn ให้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมอบสถานะการ speed down ให้กับตัวเองนะครับนาน 3 turn ด้วยนะก็สำหรับความสามารถนะครับโอ้โหเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันดูอลังการงานสร้างมากๆนะแต่ข้อเสียของมันก็คือนี่เลยครับ cooldown เนี่ยมันนานถึง 9 turn นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ปลดทุกอย่างครบแล้วด้วยนะก็สำหรับอีดาคุงนะครับก็ถือว่าเป็น set skill ที่แปลกนะครับเพราะว่าอันนึงเนี่ยถือว่า cooldown น้อยมากๆนะครับ3 turn แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยนานถึง 9 turn เลยนะเราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการกับ plus ultra move ของเขาให้ดีครับเพราะว่ามันสามารถช่วยลด cooldown นะครับได้ถึง2 turn เลยนะแล้วก็ต่อมานะครับ Auto Skill Abiding Discipline นะครับจะสามารถมอบเกจไม้ตายให้กับตัวเขาเองเมื่อเริ่มต่อสู้ได้ 30% นะครับนอกจากนี้ยังเพิ่มความแรงของการโจมตีปกติให้กับพวกพ้องเราที่เป็นนักเรียน UA ห้อง 1A เพิ่มขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับแล้วก็ Auto Skill ที่ 2 นะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเขาเองได้ 20% ถ้าเกิดไม่โดน speed down อยู่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับถ้าเกิดเลือดเขาต่ำกว่า 50% จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายให้ตัวเองได้ 50% ด้วยครับก็สำหรับอีดาคุงนะครับจะเห็นได้ว่า <laughs> ตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่ามาค่อนข้างแหวกเลยนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าผมชอบมากนะเพราะว่าจุดเด่นของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างไม่ซ้ำกันเลยนะครับสำหรับเกม My Hero Ultra Impact นะแล้วก็สำหรับอีดาคุงเนี่ยถ้าดูจากตัวละครที่มีอยู่นะครับน่าจะเอามาเล่นกับโทโคยามิคุงได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าโทโคยามิเนี่ยก็มีการโจมตีแบบ double เหมือนกันนะครับแล้วก็อีดาคุงเนี่ยสามารถ buff เพิ่มความแรงให้ได้ด้วยนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่อาจจะไปได้ดีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็น kirishima นะส่วนใครที่คิดว่าจะเอาอีดาคุงไป buff ให้ hawk นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพราะว่า hawk เนี่ยไม่ใช่นักเรียน UA นะครับแล้วก็ไม่ใช่นักเรียนห้อง 1A ด้วยนะก็หลังจากดู set skill ของอีดาคุงแล้วนะครับผมบอกเลยว่าทีมอีดาเนี่ยมันน่าจะต้องค่อนข้างเฉพาะทางระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า Action Skill ของเขาเนี่ยน่าจะไป combo กับตัวละครอื่นค่อนข้างยากนะครับด้วยจำนวน turn Action Skill ที่2นะครับท่านี้เนี่ยมันนานถึง9 turn นะซึ่งตรงนี้ผมว่าผมก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปลองใช้จริงก่อนนะแต่ว่าความสามารถแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาไปเล่นได้ทั้ง pvp แล้วก็ PVE เลยนะครับถือว่าเป็นความสามารถน่าสนใจนะผมอยากลองมากๆครับซึ่งผมก็หวังว่า รอบนี้เนี่ยผมจะเปิดแล้วออกนะสำหรับอีดาคุงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับอิซึกะเคนโดนะครับตัวละคร SR ในตู้นะสำหรับเคนโดเนี่ยโอ้โหบอกเลยเพื่อนๆผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ damage โคตรหนักนะสำหรับในหมู่ตัวละคร SR นะครับก็สำหรับท่าไม้ตายนะครับจะสามารถเพิ่มความแรง skill นะครับได้ 40% ถ้าเกิดเป้าหมายนะครับมี debuff ลดความแรง skill ติดอยู่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดเป้าหมายนะครับโดนลดพลังป้องกันอยู่นะครับ จะถูกลดพลังโจมตีลง 15%เพิ่มเติมเข้าไปอีก 3 turn ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ Action Skill Crushing Fist นะครับ จะสามารถโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ ความแรงเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะ 250%แต่ว่าจะมี debuff นะครับ ลดความแรง skill Impact ของศัตรู 25%นาน 3 turn ด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยถือว่าไม่นานเลยเพื่อนๆ 4 turn เท่านั้นนะครับ ส่วนท่าที่ 2 นะครับ Big Fist Flurry of Blow นะครับ ท่านี้จะสามารถสร้าง damage 300%ใส่เป้าหมาย 1 เป้าหมายนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเป้าหมายมี debuff ลดความแรง skill ติดอยู่นะครับ ก็จะเพิ่มความแรงเสริมเข้าไปอีก 50%เลยนะ ก็ cooldown ท่านี้เนี่ยถือว่าเร็วกว่าท่าแรกครับ เพียงแค่ 3 turn เท่านั้นนะ ก็สำหรับเคนโดนะครับ ดูจาก set skill แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่สามารถทำ combo ต่อเนื่องได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ auto skill นะครับเคนโดจะสามารถเพิ่มความแรง skill อีก 35%ถ้าเกิดมีตัวละครนักเรียน UA ห้อง 1A อยู่ในทีมนะครับ ส่วน auto skill ที่ 2 นะครับ Put a stop to it จะสามารถเพิ่มความแรง skill นะครับอีก 50%ถ้าเลือดของเคนโดต่ำกว่า 50%นะครับ ก็ผมบอกเลยเพื่อนๆตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการ buff skill Impact นะครับถือว่าเยอะมากๆนะ ก็ลองมาบวกดูเล่นๆนะครับท่านี้บวก 50 ท่านี้บวก 35 นะครับ ก็เท่ากับว่า skill Impact บวกมา 85%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ท่านี้นะครับ เงื่อนไขตรงเนี่ย ความแรงของ skill จะเพิ่มเป็น 135%นะ แล้วส่วนท่าไม้ตายนะครับ ก็จะแรงขึ้นอีก 125%นะครับ ถ้าเงื่อนไขครบนะ โอเค ก็สำหรับเซต skill เคนโดนะครับ บอกเลยน่าสนใจมากๆ แต่น่าจะต้องเอาไปใช้ในหอคอย VE Tower นะครับ เพราะว่า PVP เนี่ย ยังไง damage มันก็สู้ตัวละครระดับ UR ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับ New Skill Operation นะครับสำหรับการ์ด Memory ประจำอีเวนต์รอบนี้นะครับ ในตู้กาชานะ เมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปอธิบายเพื่อนๆไปเนี่ย พอมาถึงวันจริงนะครับ skill มัน <laughs> ไม่เหมือนที่เขาอธิบายไว้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ตอนนี้นะครับทำอะไรได้นะ การ์ดใบนี้จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ 40%ถ้าใส่โดยนักเรียน UA ห้อง 1A นะครับ นอกจากนี้ยังทำให้การโจมตีปกตินะครับแรงขึ้นอีก 40%ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดตัวละครที่ใส่นะครับมีความสามารถในการโจมตีปกติ 2 ครั้ง ความแรงของการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเพิ่มทบเข้าไปอีก 20%ด้วยนะ โอ้โห ผมบอกเลยเพื่อนๆ การ์ดใบนี้เนี่ย damage โคตรหนักนะครับ จัดจ้านมากๆ แน่นอนว่ามันทำมาเพื่อเอามา combo กับอีดะคุงโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งถ้าผมคิดออกตอนนี้นะครับ ปัจจุบันตัวละครที่สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับ แน่นอนโทโคยาบินะครับ ตามในรูปเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คืออีดะคุงนะ หรือว่าตัวละครอื่นที่เป็นนักเรียน UA ก็ได้นะครับ เพียงแค่ต้องมีอีดะคุงอยู่ในทีมนะครับ มา buff โจมตี 2 ครั้งให้นะ ถ้า Action Skill ที่ 2 อันนี้นะครับ ก็จะได้ความสามารถการ์ดนี้แบบเต็มๆนะ บอกเลยว่าศัตรูเนี่ยน่าจะโดนทีตบหน้าหันแน่ๆนะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งใบครับ SR นะครับ Altogether Class B Boy นะครับ ก็สำหรับใบนี้นะครับ เป็นตามที่ผมคาดไว้เลยเพื่อนๆ ความสามารถใบนี้ถือว่าดีมากๆครับ เพราะว่าสามารถลด damage ที่ได้รับนะครับ3 turn แรกได้นะ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทุกๆ ครั้งที่รับการโจมตีครบ 3 ครั้งนะครับ เขาจะสามารถเพิ่มพลังโจมตี 15%ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถ stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ รวมแล้วเนี่ยพลังโจมตีถ้าเกิดโดนตีครบ 9 ครั้งเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น 45%เลยนะครับ แน่นอนใบนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับ kirishima มากๆนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น ความสามารถการ์ดใหม่ทั้งหมดของตู้กาชานะ แล้วก็ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดจากอีเวนต์กันบ้างนะครับ ก็สำหรับการ์ดอีเวนต์นะครับจะเป็นการ์ดระดับ SR ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีตัวละครตัวใหม่นะครับโมโนมานะแล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ยจะเป็น Memory นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากโมโนมากันเลยดีกว่าสำหรับท่า Plus Ultra นะครับจะสามารถโจมตี 450% damage ใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถลดความแรง skill ของเป้าหมาย 20%นาน 3 turn ได้ด้วยนะครับ พร้อมกับลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 10%นาน 3 turn ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นท่า Plus Ultra Move นะครับที่มี debuff ถึง 2 อย่างเลยนะครับ แล้วก็ Action Skill นะครับท่าแรกสามารถสร้าง damage 250%ใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยมี buff เพิ่มพลังโจมตีอยู่นะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองได้ 30%นาน 3 turn นะ ก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของโมโนมะก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าโมโนมะเนี่ยมีความสามารถ Copy ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพอโมโนมะนะครับโจมตีใส่ศัตรูที่มี buff เพิ่มพลังโจมตีอยู่ เขาก็ขโมยมาเป็นของตัวเองด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเป้าหมายติดสถานะ damage down อยู่นะครับโมโนมะก็จะได้รับ buff ลด damage ที่ได้รับลง 20%นาน 2 turn ด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านี้นะครับ cooldown เพียงแค่ 4 turn เท่านั้นนะ ก็ถือว่าเป็น cooldown มาตรฐานนะครับ แล้วก็ Action Skill ที่ 2 นะครับ Explosive Speed Turbo Drill นะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่า Copy มาจากเพื่อนร่วมห้องของเขานะ ก็จะสามารถสร้าง damage 250%ใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ พร้อมกับลดความแรง skill ของเป้าหมาย 25%นาน 3 turn ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถ draw aggro หรือว่า taunt นะครับ ดึงดูดความสนใจให้ศัตรูเนี่ยต้องมาโจมตีเรานะ นาน 2 turn ด้วยนะครับ ก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 5 turn นะครับ ก็สำหรับโมโนมะนะครับ ดูจากเซตตรงนี้แล้วเนี่ย เป็นตัวละครสาย tank debuff นะเพื่อนๆ แล้วก็ auto skill นะครับ Steel Resolve นะครับ จะสามารถลด damage ที่ได้รับ 35%เมื่อเขากำลัง taunt หรือว่า aggro อยู่นะครับ แล้วก็ยังสามารถลดความแรง skill ของเป้าหมายทุกคนนะครับ 3%นาน 2 turn เมื่อโดนโจมตีโดยนักเรียนห้อง 1A นะ ก็สำหรับความสามารถนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันไม่เยอะใช่ไหม3%นาน 2 turn เนี่ย แต่อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้โจมตีแค่ครั้งเดียวไง คือถ้าเกิดโจมตี stack มาเยอะๆนะครับ ศัตรูเนี่ยก็จะโดนลดความแรงของ skill เนี่ยทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าผลของมันเนี่ยก็จะอยู่ 2 turn นะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าไอ้บางท่าที่มัน apply หลายฮิตเนี่ยมันจะนับด้วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปลองใช้ดูก่อนนะ ถึงจะรู้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ Big Mouth 1ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ จะสามารถลดความแรง skill ของศัตรูทุกตัวนะครับ 30%นาน 3 turn เมื่อเลือดเขาต่ำกว่า 30%ด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับโมโนมานะครับ บอกเลย <laughs> ความสามารถเนี่ยโคตรโคตรโหดนะ เสียอย่างเดียวครับ คือเป็นตัวละครระดับ SR นะ คือถ้าโมโนมาเป็นตัวละครระดับ UR นะครับ ผมบอกเลยน่าจะอยู่top tier ได้เลยนะครับสำหรับความสามารถแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นอีเวนต์ครบนะครับ จะสามารถปลดโมโนมาตัวนี้ได้แบบตันเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ Memory ประจำอีเวนต์นะครับ Necessary Sacrifice นะครับ เมื่อใส่โดยตัวละครวายร้ายนะครับ จะสามารถเพิ่มเกรดไม้ตาย 35%เมื่อเริ่มต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทุกๆ ครั้งที่ล้มศัตรูได้นะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ 25%ความสามารถนี้เนี่ยจะ stack ได้ 2 ครั้งนะ โอเคก็อันนี้นะครับก็เหมือนที่ผมพูดไปนะว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าของฟรีเนี่ยยังไงก็ต้องปลดให้ครบนะครับ
人が多い。いただ、お腹痛くなってきた。
โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของการ์ดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันนะสำหรับคลิปข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีอัปเดต Special Event เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมงานเนี่ยเขาเริ่มแจกของดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ นี่ครับ มีเพชรนี่ครับ15 นะ แล้วก็มี Top Hero Device ด้วยนะครับ อันนี้ก็ 20 25 30 40 55 นะครับ โหดูมีหมวกทองด้วยนะครับ 85 แล้วก็มี star อีก 30 ด้วยนะครับ 105 นะครับ หมดยัง ยังไม่หมด 135 140 145 155 160 165 เม็ดนะครับ โอเค ก็สำหรับ Special Event รอบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบทุก mission นะ จะได้เพชรมาเพิ่มอีก 165 เม็ดด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปเปิดกาชาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。